สวัสดีครับทุกคน สำหรับเกมฟุตบอลในค่ำคืนวันอังคารที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ค่ำคืนวันนี้มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยนะครับ ช่วงนี้เตะกันถี่เหลือเกิน แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ เพราะว่านักลงทุนนะฮะ ใครที่อยากจะเชียร์ฟุตบอลใน แบบฉบับตอนกลางคืนแบบนี้ก็จะได้มีฟุตบอลเชียร์ด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษหน่อยนะฮะ ค่ำคืนวันอังคารแบบนี้เนี่ยมีถึง สี่ คู่ด้วยกันนะครับ เชฟฟิลด์เจอเวสต์บรอมนะฮะ แล้วก็วูฟเจออาร์เซนอล โอ้ น่าดูนะสองคู่นี้เตะตีตอนตีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีแมนยูเจอเซาท์แฮมป์ตัน แล้วก็นิวคาสเซิลเจอกับคริสตัลพาเลซในเวลาตีสามสิบห้าด้วยนะครับ แหม คอบอลพรีเมียร์ลีกคืนนี้ ดึกหน่อยนะครับ นอนดึกหน่อยนะครับ อ่ะ ส่วนลีกอื่นๆก็มีเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษแหละฮะ แล้วก็มีฟุตบอลถ้วยอิตาลีนะครับ ฟุตบอลถ้วยสเปน ฟุตบอลถ้วยเยอรมันนะครับ ส่วนใหญ่ช่วงกลางสัปดาห์นี้มันก็จะเป็นฟุตบอลถ้วยซะเยอะนะครับ แล้วก็มีเกมฟุตบอลของ อ่า ลีกรองๆด้วยนะฮะ ก็มี หลายลีกที่ น่าลุ้นแล้วก็สามารถติดตามเชียร์กันได้นะครับ เนี่ยฮะ ตามที่ผมเปิดให้ดูเลยนะฮะ ก็พยายามเลื่อนให้ดูนะ ภาพรวมของโปรแกรมการแข่งขัน เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆอยากจะ ลุ้นอยากจะเชียร์เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกดูกันได้นะครับ อ่ะ ฟุตบอลก็เยอะพอสมควรนะ คืนวันอังคารแบบนี้ครับ อ่ะ ทีนี้ครับ ทีเด็ดบวกสิบ สำหรับค่ำคืนวันอังคารแบบนี้ผมไปที่เกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดแล้วกันนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตัน คู่นี้น่าสนใจนะครับ เรทเปิดออกมาเนี่ยแมนยูเป็นต่ออยู่ หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือต่อ หนึ่ง ลูกนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งเรทก็คือ ลูกควบลูกครึ่งนะครับ เปิดมา สอง เรทด้วยกันนะครับ แมนยูไนเต็ดผลงาน สอง เกมหลังในลีกนะฮะ แพ้เบิร์นลี่ แล้วก็ล่าสุดเสมออาร์เซนอล ก็ถือว่า สะดุดพอสมควรนะฮะ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นผลงานดีมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันเองเนี่ย จริงๆผลงานในช่วงหลังๆก็มีสะดุดบ้างเหมือนกันนะครับ อาจจะอย่างเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยชนะใน เอฟ เอ คัพ แล้วก็มาแพ้ในเกมลีก คือ ยังไม่ค่อยเสถียรนะครับ ยังไม่ค่อยที่จะสม่ำเสมอเท่าไหร่ อ่ะ ทีนี้มาดูเรทกันหน่อยแล้วกันนะครับ เรทเปิดออกมาอย่างแมนยูต่อหนึ่งลูกเนี่ยนะครับ เรทอัตราจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับ กรณีที่เราจะเชียร์แมนยู อ่ะ สมมติเราเชียร์หนึ่งร้อยเนี่ยนะครับ จะได้ แปดสิบแปด บาทนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ เชียร์หนึ่งร้อยก็ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ก็คือรวมทุนนะฮะ เพราะฉะนั้นกำไรมันอยู่ที่ แปดสิบแปด บาท แต่ ถ้าเชียร์เซาท์แฮมป์ตันเนี่ย จ่ายอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าสี่ ตัวแดงนะครับ ถ้าเชียร์หนึ่งร้อยจะได้ร้อยเลยนะครับ นี่ครับ เชียร์ร้อยได้ร้อยนะครับ จ่ายเต็มนะฮะ แต่ว่าถ้าเสียก็จะเสีย เก้าสิบสี่ บาท ผมว่าก็น่าลุ้นเหมือนกันนะ เซาท์แฮมป์ตันนะครับ อ่ะ ส่วน เรทตรงนี้นะครับ เป็น ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ของแมนยูถือว่ามาค่อนข้างดีนะ จ่าย เต็มนะครับ เนี่ย ลบ ศูนย์จุดแปดหก ตัวแดงนะครับ จ่ายเต็มนะครับ แทงร้อย จ่ายร้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเสียเสีย แปดสิบหก บาท ก็ถือว่าเหมือนเรทมันขยับขึ้นไปนิดนึงนะฮะ ก็คืออาจจะต้องบังคับลุ้นเม็ดที่สองนะฮะ ก็เรทก็เปิดออกมาแบบยั่วๆเลยฮะ อัตราจ่ายจ่ายเต็มนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะมั่นใจแมนยูแค่ไหนนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าลองในเรทราคาลูกควบลูกครึ่งนะฮะ ถ้าลองเซาท์แฮมป์ตันนะ จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับ ก็คือเชียร์หนึ่งร้อยจะได้ แปดสิบ บาทนะครับเนี่ยฮะเชียร์ร้อยได้หนึ่งร้อยแปดสิบรวมทุนนะครับคือกำไร แปดสิบ บาทนั่นเองนะครับ อันนี้คือ rate นะฮะ rate ที่เปิดออกมามีสอง rate ด้วยกันนะครับ ทีนี้มาดูตรงที่ยิงมากยิงน้อยกันหน่อยนะใครที่ชอบสกอร์สูงสูงต่ำเนี่ยนะครับ ก็เปิดออกมามีสามลูก แล้วก็มีสองลูกครึ่งควบสามนะครับ ก็อาจจะต้องลุ้นอย่างสามลูกเนี่ย ถ้ายิงรวมกันสามประตูก็เชียร์ฟรีนะฮะ ต้องลุ้นให้มีสี่ลูกด้วยกันนะครับนะฮะจ่ายที่ลบ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ตัวแดงนะครับ ได้เต็มนะ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่ายิงทะลุสามประตูนะครับจะได้เต็มนะแต่ถ้าเชียร์ยิงน้อยนะก็จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับ ส่วนอันนี้เป็นสองลูกครึ่งควบสามนะครับ เอาจริงก็ยิงรวมกันสามลูกก็ได้ แต่ว่าจะได้แค่ครึ่งเดียวนะฮะ จะได้ไม่เต็มนะครับ จะได้แค่มุมเดียว ก็จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะฮะ อ่ะ กรณีที่เดี๋ยวผมกดให้ดู สมมุตินะ ถ้ายิงสามลูกใช่ไหม ถ้ายิงสามลูกเนี่ย จะจ่ายแค่ครึ่งเดียวก็เอา แปดสิบเอ็ด บาทไปหารนะ ก็จะได้เท่าไหร่ สี่สิบจุดห้า เหรอ <laughs> ได้แค่ครึ่งเดียวนะครับ อ่ะ ก็นี่ครับผมกดให้ดูนะครับ แล้วก็นี่ rate อันนี้เป็นอัตราจ่ายนะ มุมสูงต่ำ ส่วนนี้เป็นมุมแพ้ชนะนะ ถ้าเชียร์แมนยูชนะก็จ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ถ้าเชียร์เซาท์แฮมป์ตันชนะจ่ายอยู่ที่ หกจุดแปดศูนย์ แต่ถ้าเชียร์เสมอก็จ่ายอยู่ที่ สามจุดแปดห้า นะครับ ก็เป็น rate ส่วนนี้เป็นสกอร์คี่กับคู่นะฮะ ก็ตามนี้เลยนะครับ จ่าย หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าจบเลขคี่ จ่าย ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ถ้าจบเลขคู่นะครับ อ่ะ มาดูครึ่งแรกหน่อย ครึ่งแรกก็เป็นทางฝั่งแมนยูนะอ่ามีครึ่งลูกนะฮะก็คือบังคับมีหนึ่งประตูนะครับ ตัวแดงด้วยนะ ลบ ศูนย์จุดแปดเก้า ผมว่าอันเนี้ยก็เอาจริงๆน่ารอน่าน่าลุ้นนะแมนยูเนี่ยนะเพราะว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ก็เล่นในบ้านด้วยไงเนี่ยครึ่งแรกเนี่ยถ้าใครลุ้นว่าแมนยูจะต้องมีหนึ่งประตูเนี่ยโหน่าเชียร์เลยเพราะว่าจ่ายตัวแดงด้วยจ่ายเต็มนะครับ แล้วก็มีเสมอควบครึ่งนะครับเสมอควบครึ่งเนี่ยแมนยูจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ แต่ว่าถ้าไปเชียร์เซาท์แฮมป์ตันจะจ่ายตัวแดงนะครับลบ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ตัวแดงก็ได้เต็มนะอ่าได้เต็มได้เต็มนะครับอ่าส่วนตรงนี้ก็เป็นสูงต่ำครึ่งแรกนะก็อาจจะต้องลุ้นเม็ดสองนะครับให้ยิงกันสองประตูในครึ่งแรกมีหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งแล้วก็หนึ่งลูกนะครับอ่ะส่วนอัตราจ่ายก็ตามนี้เลยนะครับนี่ฮะก็เลือกได้นะครับถือว่าเป็นฟุตบอลที่น่าสนใจนะเดี๋ยวผมดูสถิติหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะ head to head ที่เจอกันมา สี่สิบห้า ครั้งนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม แมนยูดีกว่าชัดเจนเลยครับนี่ครับชนะ ยี่สิบเก้า แล้วก็แพ้แค่ เจ็ด นะครับมีเสมอ เก้า ครั้งนะครับส่วนผลงานในช่วงที่ผ่านมาคุณเห็นไหมว่าเซาท์แฮมป์ตันมันห่วยแค่ไหนเนี่ยครับแพ้มา สอง เกมนะครับแพ้อาร์เซนอลแล้วก็ล่าสุดก็แพ้ให้กับวิลล่านะฮะก็ถือว่าผลงานยังไม่ดีเลยนะสำหรับเซาท์แฮมป์ตันนะครับส่วนแมนยูเนี่ยก่อนหน้านั้นแพ้เบิร์นแพ้เชฟฟิลด์นะที่ผมพูดตอนแรกคือแพ้เบิร์นลี่ใช่ไหมโทษทีอ่าต้องขออภัยนะพูดผิดนะครับแพ้เชฟฟิลด์แล้วก็แพ้อ่าไม่ได้แพ้เสมอกับอาร์เซนอลนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้แมนยูต้องการสามแต้มนะครับส่วนอันดับตารางคะแนนเนี่ยแมนยูตอนนี้แต้มอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับจาก ยี่สิบเอ็ด นัดนะฮะถ้าอยากจะลุ้นแชมป์เกมนี้ต้องชนะนะถ้าชนะแต้มเนี่ยจะขึ้นไปเท่ากับแมนซิตี้นะครับส่วน เซาท์แฮมป์ตันนะฮะจากช่วงแรกๆที่อยู่ในกลุ่มแบบเลขตัวเดียวนะตอนนี้หลุดมาอยู่อันดับที่สิบเอ็ดละนะมีอยู่ยี่สิบเก้าแต้มก็เกมนี้ก็คือต้องการสามแต้มแหละนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูว่าพวกเขาจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับอ่ะจากเรทที่เปิดออกมานะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะครับมีเรทหนึ่งประตูแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งก็ถือว่าเปิดออกมาเนี่ยให้เชียร์ทางแมนยูเลยนะครับคือหนึ่งประตูผมว่าแมนยูไนเต็ดเกมนี้มีน่าจะชนะได้แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นเม็ดสองกันเพราะฉะนั้นทีเด็ดบวกสิบสำหรับค่ำคืนวันอังคารแบบนี้ให้เลือกเชียร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ และอย่าลืมนะครับลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้าอยู่ที่คุณตัดสินใจเพราะฉะนั้นขอให้โชคดีครับ